ครับผู้ไปไต่อึ่งครับ
ใส่เอง
อาศัยเรื่องมากินด้วยไอ้ตัวไข่มันน่ะ กินโซ่ด้วยล่ะ
อืม
อ่างไข่มันแม่นล่ะ
ไข่มัน
ไข่ตินี่
อึ่งยาง
อันนี้อึ่งเผาอึ่งยางบ่ใส่อึ่งเผาตัวมันใหญ่ๆกว่าหมู่น่ะ
พูดว่าสุ
เออ อันนี้ปิ้งอึ่งยางอยู่ มีตัวไข่บ่
แม่
ลองแกะเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดูนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ แกะออกเด้อนี่ แกะท้องมันออก โซ่ไข่ครับ โบ้ย มันเหี่ยวลงซื่อๆเด้อนี่เพราะว่ามันย่างมันสิเหี่ยวลงอึ่งน่ะ แน่ๆหมากับแมวกัดกันอีกแล้ว เอากินครับผู้กิน ผมหันบ่มักอึ่งปิ้งครับผมมักอันอึ่งอันต้ม มันแห้งๆมันบ่ได้ซดน้ำแล้วมันเป็นจั่งใดบุ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย กินอึ่งซั่ว บ่น้อยเด้อนี่เป็นกิโลเด้อนี่อยู่ในจานแม่นบ่
อืม
นี่เป็นกิโลคันมันเฮาไปซื้อน่ะ คันอึ่งไข่โลละ400พู้นเด้อ350 400คันมันอึ่งอั่น บ่ไข่ก็โลละ300 250พู้นเด้ออย่างถูกๆครับ ผู้ไปไต่ครับอาอีทครับ กำลังกินโชว์นะครับพี่น้อง มันสิดังคือเขาบ่ <laughs> เพิ่นกินเขาก็เบิ่งคนเป็นแสนวิวล้านวิวแท้อันนี้น้องไผ่กินมันสิแซ่บบ่ครับมันสิได้ฮอดจักวิวบ่นี่
กินให้มันเป็นตาแซ่บนะ
เออกินบ่เป็นตาแซ่บให้กินคือจั่งเขากินนี่เฮ็ดตาเหลือกเสียบตาซนไป เอาไข่มาอ้างเสียนี่นี่ก็เทิงกินเทิงให้แมวกินนำบัดนี้อ้าเฮ็ดไปบัดนี้แมวก็กิน คนก็กินบัดนี้ บ่กินก็บ่ได้แมวก็ได้ อั่นเข้ามาแล้วขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว สิมากินนำคนแล้ว รู้สะอ่อนบ่พี่น้อง ผมกินเบิดสามตัวบ่กล้ากินหลายย้านมันเมา กินแล้วมีแต่นอนแล้วกินอึ่งน่ะ
ไป
อ้าวแมวก็มากินนำคนบัดนี้เอ้า
ไป
อ้าว ฮะ แมว เอากิน คนก็กินแมวก็กิน คนคำหนึ่งแมวคำหนึ่งเอา หั่น มาพี่มาอยู่ฟังเพีย เอ้ยบ่ไต่ก็กินเป็นนะอึ่งน่ะแมวก็กินอึ่งเป็นบัดนี้เอ้า กินเข้าไป กินอึ่งก็เป็นแมวนะ กินเข้าไป
กินให้พ่อ
กินปิ้งให้พร้อมแล้วบ่กินดิบเด้นี่ คนน่ะแซ่บบ่ แซ่บไหมไอ้เหมียว กินอึ่งปิ้งน่ะ กิน เอา พู้น ไอ้เหมียวกินอึ่งครับ พี่น้องผู้ใดมีแต่คนกินอึ่งเด้อคลิปผมนี่แมวกินอึ่งเด้อนี่เด้อ แมวกินอึ่ง แซ่บบ่ บ่ปากบ่ติงเท่าล่ะ ได้กินแล้วอะ เอาเป็นตัวใส่มันด้วยอีก อันนี้ตัวๆนี่กินบ่กินมันเป็นตัวๆนี่กินบ่ โอ้มันกินแต่เป็นชิ้นเว้ยตัวๆนี่บ่มองเลยเว้ย หรือว่ามากินอันนี้ท่าก่อนนั้นห่วงไว้เกาะ
ห่วงไว้ก่อน
ห่วงไว้ติ เป็นตัวที่กินไม่เป็นตัวน่ะขาปกไว้อยู่หั่นน่ะกินบ่น่ะ เอาบ่กินน่ะ กินบ่ โอ้กินบ่เป็นติ โอ้บ่อยากสีกอะ เอาบ่กินมาอีกบ่กินเลยสีกบ่เป็นบ่เหรอ หั่นดมไปดมมา กินบ่เป็นเป็นชิ้นกินเป็นเว้ย กินด้วยเป็นตัว
หาวิธีกัด
หั่นบ่กินน่ะเมินเลยเห็นบ่นั่นกินยากอะสงสัยสิกินยากเบิ่งทรง บ่คือเป็นชิ้นน้อยอะสลิดทิ่มซ้ำ เอาใส่ความพยายาม
ม่อมเข้าไปโลดเป็นหยัง
คันมันหมานี่บัดนี้เรียบร้อยเด้อคันมันหมากินนะ นี่แมวกินครับโอ้พุ่นน่ะ บ่มุมมามเว้ยบัดนี้ ทรงเป็นผู้ดีเว้ย ทรงเป็นผู้ดีบ่อยากกินเป็นตัวเว้ย ถ้าเป็นชิ้นนี่กลับโลด มันสิยำยากเด้ผู้นี้บ่มีผู้สิใครอะ เออเอากิน เออแมวกินอึ่งโลละ400 <laughs> อาหารแมวนะครับไม่ใช่เพชรดีกรีนะครับ ไปกินอึ่งนะครับ แซ่บบ่ ตัวปากบ่ติงเท่าล่ะ แซ่บบ่ เอาอีกบ่เนี่ย แซ่บบ่ โอ้ย เพีย เต็มจานพี่น้องผมบ่มีปัญญากินดอกย้านเมา เอเล่เลยพุ่นน่ะเอ้าปิ้งจั่งซี้ไปต้มมันสิแซ่บบ่ฮะ เอาตัวเลือกเอาตัวไข่มันไปต้มบัดนี้ <coughs> นี่ๆๆตัวไข่มันนี่ พี่น้องเขาย่างขายโลละ 3ตัว200มันผมไปเห็นในคลิป เขาเจ้าเอาลงป๊าดอึ่งมันก็มีราคาแพงกว่านี้ตัวนี้วะ มีแต่ไข่เด้อ บ่แม่นแมงเม่าเด้อ แต่อันนี้ฝนแรกครับ อึ่งมันสิไข่หลาย ฝนต่อไปมันไข่ออกแล้ว มันไข่ก็สิน้อยลงเด้บัดนี้ นี่ คันฝนแรกสิไข่มันสิเต็มท้องอยู่ มันบ่ทันไข่ลงน้ำลงท่า มันสิหลายนี่ นี่ตัวไข่มันเต็มอยู่ อันนี้ผมกินไข่มันแล้วนี่ กินแล้วเบิดสามสี่ตัวแล้ว บ่กล้ากินอีกแล้ว กลัวแล้ว เหมียว อิ่มหรือยังเหมียว ไปแล้ว อาลาดแล้วบัดนี้ สงสัยอิ่มแล้ววะ ได้กินอึ่งเข้าไป ไปอาลาดโคราชสารคามแล้ว
ขอดีหลาย
ขอให้กินดีหลาย เอาอีกบ่เนี่ย คือไปนอนเอกเขนกอยู่แท้ล่ะ ฮะ อิ่มแล้วบ่ คือไปนอนเล่นตัวอยู่พุ้นแท้ล่ะ อิ่มแล้วติ โอ้ อิ่มก็เป็นเนาะ เลียปากรวบๆ อยู่พุ้นบัดนี้ อิ่มแล้ว เอ้ เอาอีกบ่เนี่ย กินอีกบ่เพีย เต็มจานอยู่เพีย บ่สนเลยเว้ย อิ่มแล้ว อิ่มก็เป็นเว้ย อิ่มแล้วบ่สนเลยบัดนี้ มันแต่สินอนตัวบัดนี้ มันสิเมาอึ่งนั่นแหละบัดนี้ หลับตามึงละสินอนแล้วบัดนี้ เพิ่นสินอนแล้วพุ้นน่ะ หลับตาแล้ว